สวัสดีค่ะ เราชื่อ มิลลี่เมาส์ ส่วนเราชื่อไมลี่แบ๊ แล้วก็จะมาบอกว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเรานะคะ แล้วก็ทำช่องนี้เพื่อทุกคนเป็นพิเศษเลยนะ แล้วพี่คนนี้ก็ทำนี่จี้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  แล้ว เราก็ยังมีช่องอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ นั่นก็คือช่อง Junior Tube แล้วก็ช่อง เอ็ม ที Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ แล้วก็กำลังจะมีช่องใหม่ออกมา ชื่อว่า เอ็ม ที Movie Spicy Channel เป็นช่องใหม่ของเรานะคะ เรายังไม่ได้ทำเนาะ แต่ว่าอีกไม่นานก็จะทำแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย